อะไรวิ่งมาเป็นทางเลยดิ ปลาอะไรอะ ปลาอะไรวิ่งไม่รู้ไปเป็นทางเลย ไปไหนแล้ว วิ่งไปเป็นทางเลยครับ หืม นะไปไหนเราก็ไม่รู้ตัวน่ะ วิ่งไปเป็นทางเลย เป็นยังไงกัน โอ้โหวิ่งมาใส่ ยังโหด แม่ กัดตัวยังก็สี่ห้าโล กัดยังใหญ่อะ กัดยังก็ตัวสี่ห้าโลจริงอะดูดิ ตัวแค่ประมาณสามสี่ขีด กัดโคตรใหญ่อะ กัดเป็นหยดยานะครับ ใบเคาะเบาๆนะครับ ทำให้มันไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ครับ เคาะไม่ค่อยดังครับนี่ตัวนี้ หยดยางแก้คันครับผม เต็มปากเลยดู สีแดงแรงฤทธิ์ โอเคครับสีแดงครับแผงฤทธิ์ทุกที ใสงามๆครับกับปลาช่อนท้องนาครับโอเคครับผม นี่ครับท้องนาน้ำท่วม ตีเพลินๆครับวันนี้ก็มีติดไปครับไม่ผิดหวังครับ บอกคำเดียวว่าไม่ผิดหวัง โอเคครับผม สุดยอดมากครับผม